สวัสดีพี่ๆนักเทรดทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมโค้ชกันนะครับจะมาสอนนะครับว่าเราจะใช้ยังไงนะครับผมเรื่องของ OB FVG Demand Supply ยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับแบบสั้นๆเข้าใจง่ายเอาแบบกระชับเลยนะส่วนใครที่ไม่เข้าใจนะครับผมสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้นะครับในกลุ่มเทรดกับกันได้นะครับผมมีทั้ง Signal นะครับมีทั้งสิทธิพิเศษนะครับมีทั้ง Indicator ที่ช่วยให้เราเทรดได้หากำไรไปวันๆเนาะวัน2,000 2,000ก็ชิวๆแล้วชิวๆโมจินเยียอยู่แล้ว <laughs> อ่ะมาดูชุดนี้ครับชุดนี้นะ ตรงนี้คือ OB ใช่ไหมตรงนี้คือ OB ถูกเปล่า อ่ะทีนี้ใต้ OB มีอะไร ใต้ OB มี Fair Value Gap ใช่ไหมอ้าว ตีมา นี่ครับผม แค่นี้เองฮะกราฟมาจิ้มปุ๊บแล้วร่วงเลยเห็นปะ เห็นปะเพราะอะไรครับ อ่ะ คอนเซปต์นะครับผม ก็คือว่า OB Demand Supply หรือว่าจุดที่เราเข้าตรงไหนก็ตามเนี่ย ถ้าตรงนั้นเนี่ยมี FVG มาอยู่ขั้นก่อนหน้าเนี่ย จุดนั้นน่ะจะเป็นจุดที่แข็งแรงครับ อ่ะ ยังพอเข้าใจปะคือจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่เห็น FVG ใช่ไหมครับ เราตีโซนแค่เนี้ยกราฟมาไม่ถึงแล้วร่วง เพราะอะไรอ่ะ เพราะกราฟมันมาโดน FVG เราแล้วไง ถ้าสมมติว่าข้างบนมีจุดเข้าของเรา แล้วข้างล่างมี FVG กั้นก่อนหน้า จุดนี้จะเป็นจุดที่แข็งแรง อ่ะ อย่างเช่นดูตัวอย่างหนึ่ง อันนี้แล้วกัน ชุดนี้น่าจะเป็นช่วงที่มีการสวิงข่าวนะ กราฟมันก็เลยมีการพุ่งฉลับไปค่อนข้างพอสมควร ตรงนี้มีอะไรครับ FVG ป่ะ อ่ะ แล้วข้างบน FVG มีอะไรครับ มี supply ป่ะ อ่ะ แค่นี้เองครับผมอ่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่แข็งแรง อ่ะ อย่างเช่นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวหาก่อน หาก่อน อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้ OB ใช่ไหม OB ใช่ไหม แล้วก่อนหน้า OB มีอะไร ก่อนหน้า OB มีอะไร Fair Value Gap เปล่า มี Fair Value Gap เปล่า เนี่ย แค่นี้เองครับ แค่นี้เอง เห็นไหม พอกราฟมาจิ้มปุ๊บกระดีดขึ้นไปครับ นี่แหละครับผม ก็คือจุดที่แข็งแรงของการใช้เทคนิค FVG OB Demand Supply อ่ะ ก็มีประมาณนี้เลยสั้นๆ เข้าใจง่าย ส่วนใครนะครับที่อยากจะเทรดด้วยกัน เทรดกับกันนะครับ มีสอนหมดทุกอย่างเลยครับผม และอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนนะครับอยากเรียนรู้มากที่สุดนะครับ ก็คือเทคนิค trend line ซึ่งน่าจะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่าย แต่ใช้ยากที่สุดแล้ว ประมาณนั้น ประมาณนั้น โอเคครับ ไว้ติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมจะมาสอนอะไรเรื่องต่อไป แล้วเดี๋ยวมาแชร์เก็บความรู้กันครับ